สวัสดีค่ะนกนะคะจากเท็กซัสค่ะ วันนี้นกจะทำขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยเป็นขนมไทยที่นกโปรดปรานมากๆ เพราะว่าเป็นความหวานจากธรรมชาติของกล้วยน้ำว้านะคะ เพราะว่าถ้าเราทานของหวานและใส่น้ำตาลมากๆก็จะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ นกก็พยายามหลีกเลี่ยง อะไรที่เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ อย่างจากมะพร้าวคือหวานหวานโดยแท้จากมะพร้าว มะพร้าวอ่อนหรือว่าจากกล้วย ซึ่งนกมาอยู่อเมริกาหลายปี แต่ว่านกก็ไม่ชอบอาหารฝรั่งเลยนะคะ ทุกอย่างที่เป็นเบเกอรี่นะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างหวานมีเนย มีไข่ มีหลายๆอย่างซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ นกก็จะคอยโหยหาแต่ขนมบ้านเราค่ะ อย่างเป็นพวกขนมต้ม ขนมขนมชั้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็จะควบคุมน้ำตาลได้ คือไม่จำเป็นต้องหวานจนเกิน วันนี้นกได้กล้วยน้ำว้านะคะ จากที่ร้านเบตเตเลตของชาวฟิลิปปินส์ นกได้มาประมาณหกลูก ซึ่งก็หกลูกใหญ่ๆเลยนะคะ คือกล้วยน้ำว้า ซึ่งนกไม่แน่ใจว่ามาจากไทยหรือที่ไหน แต่เป็นลูกใหญ่มากๆ แล้วก็มีเม็ดด้วย ซึ่งก็ทำให้นกนึกถึงขนมวัยเด็กหรือขนมตอนที่นกอยู่ประเทศไทย ถ้าเป็นไปได้นกก็อยากจะทำทานเอง นกก็เลยเก็บกล้วยน้ำว้าไว้ประมาณ สองสาม วันนะคะ ให้สุกพอสมควรที่จะออกรสชาติหวาน วันนี้ก็พอเหมาะแล้วนกก็เลย จะทำเป็นขนมกล้วยในอเมริกาค่ะ เย้ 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 ตอนนี้นกก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าจะได้ทานในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็ประเด็นสำคัญเป็นฝีมือเราเอง และก็รสชาติที่เราต้องการ ส่วนน้องคูเปอร์ก็จะนั่งรอสังเกตการณ์นะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้เพราะเห็นแม่วุ่นวายตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้นกก็จะนึ่งถ้วยตะไลโดยใช้ไฟกลางรอเลยนะคะ ปอกกล้วยให้สะอาดค่ะ หั่นกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นชิ้นหยาบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เผื่อเวลาเราคั้นแล้วยังเป็นเนื้อสำหรับให้เราเคี้ยวกรุบๆนะคะ อร่อยดีค่ะ ก็จะหั่นจนหมดนะคะ เทกล้วยลงในชามผสมนะคะ พักไว้ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีกล้วย มะพร้าว แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน เกลือ น้ำตาล และก็น้ำนะคะ ผสมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันเข้าด้วยกันนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ตรงนี้ใส่ใส่ปริมาณที่เราชอบค่ะ นกไม่ชอบหวานนกก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ เติมน้ำค่ะ และก็นวดให้เข้ากันนะคะ นวดคลุกเคล้านะคะ คลึงจนไม่ติดกับภาชนะนะคะ และไม่ให้เหลวจนเกินไปนะคะ และไม่ให้แข็งจนเกินไปด้วยค่ะ นำไปคลุกกับกล้วยนะคะ ใช้มือขยำขยำนะคะ แล้วก็เราสามารถใช้ที่สำหรับนวด จะช่วยผ่อนแรงได้เยอะมากค่ะ ขั้นตอนนี้จะทำให้กล้วยกับแป้ง เอ่อ เข้ากันเป็นเนื้อละเอียดนะคะ ใส่มะพร้าวขูดค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เติมเกลือเล็กน้อยนะคะ เราสามารถชิมได้นะคะ เผื่อต้องการเพิ่มความหวานหรือความเค็มนะคะ ก็เพิ่มในขั้นตอนนี้ค่ะ เติมกะทินะคะ นกใช้เป็นสองกระป๋องนะคะ เพราะว่าเป็นกระป๋องเล็ก ตอนนี้เราคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันโดยละเอียดนะคะ เตรียมมะพร้าวขูดคลุกกับเกลือเล็กน้อยนะคะ ไว้สำหรับแต่งหน้าค่ะ ตอนนี้เราได้ส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ พักเตรียมไว้ค่ะ มาดูที่ลังถึงเลยนะคะ ตักเนื้อขนมนะคะ ลงที่ถ้วยตะไลที่ร้อน และก็แต่งหน้าด้วยมะพร้าวที่คลุกกับเกลือนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ นกลองใช้พิมพ์ดอกไม้นะคะ ต้องทาเนยก่อนนะคะ เพื่อจะไม่ให้ติดค่ะ และก็นึ่ง ยี่สิบห้า นาทีเหมือนกันค่ะ เย้ นี่ไงขนมเราเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาดีมากๆ อุ๊ย มีมือขโมย แล้วเดินจากไปเฉยเลย ตอนนี้มีเพื่อนบ้านมาแวะนะคะ แล้วก็เขาแปลกใจว่านกกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ ก็เลยจัดให้เพื่อนบ้านชิมไปค่ะ มีขโมยเดินวนเวียนมาอีกแล้ว ขโมยไปอีกชิ้นแล้วค่ะ สงสัยจะอร่อย ฮิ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  ส่วนน้องคูเปอร์นะคะก็ขอบ้างค่ะ เดินโชว์สองขาเพื่อแลกกับขนมค่ะ สั่งให้เขาทำเขาก็ทำนะคะ เพราะเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ นกเลยจัดรางวัลให้น้องคูเปอร์ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลา อันพิเศษสุดของนกนะคะ เป็นเวลาที่นกรอคอยมาทั้งวันค่ะ ทานกับชานะคะ มันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดแน่ๆค่ะ เราต้องชิมดูค่ะ เคี้ยวกรุบๆนะคะ ไม่หวานมากนะคะ กลมกล่อมมะพร้าวขูด เนื้อกล้วยนะคะ สุดยอดไปเลย ตอนนี้นกกำลังดื่มด่ำแล้วก็กำลังภาคภูมิใจในฝีมือตัวเองว่าเราให้สุดยอด เอ๊ะ หรือว่าจะทำขายดี เอ๊ะ หรือว่าจะทำกินเอง เอ๊ะ ขายดีกว่า อร่อยแบบนี้ต้องขายนะคะ โอ้พระเจ้า ทานแล้วไม่สามารถหยุดได้นะคะ ต้องทานต่อไปเรื่อยๆ สุดยอดจริงๆค่ะ โอ้ไม่สามารถหยุดได้นะคะ เราต้องกินไปทั้งหมด สี่ชิ้นค่ะ ไม่สามารถหยุดได้ค่ะ ทานให้สะสมค่ะ กับการรอคอยมาตลอดหลายปีค่ะ นี่คือสุดยอดและสุดยอด สุดยอดจริงๆค่ะ อ๋อ ต้องให้เหรียญทองตัวเองเลยนะคะ เราต้องทำขายแน่นอนค่ะ เอ่อ ภูมิใจที่สุดค่ะ นกกำลังเอาขนมไปเพื่อนบ้านนะคะ ภูมิใจมากๆเลย เป็นขนมที่นกภูมิใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารที่นกชอบแล้วก็นกได้ออกมาได้ดีมากๆค่ะ
ก่อนเราจะทำขายนะคะ
อร่อย
เราต้องมาหาเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เช็คเรตติ้งก่อนนะคะ มาบ้านเดิมค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาให้เพื่อนบ้านทานอีกแล้วค่ะ แต่นกก็จะรีบกลับไปบ้านนะคะ เดี๋ยวรอ เอ่อรับโทรศัพท์ฟังคอมเมนต์จาก เพื่อนบ้านนะคะ สำหรับวันนี้นกกับน้องคูเปอร์นะคะ ต้องกลับบ้านไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าทานขนมเยอะมากค่ะ สวัสดีค่ะ